ดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้งานตัวเบ้ากุญแจนะครับว่า มันใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็เริ่มต้นนะฮะถ้าตัว กุญแจรีโมทตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้รถนะครับผมเราสามารถบิดเปิดที่สวิตช์กุญแจได้เลยนะครับผมแต่ผมแนะนำให้กดลงไปก่อนหนึ่งครั้งรอไฟขึ้นแบบนี้เราถึงจะบิดนะฮะ ถ้าเราบิดไปข้างขวา1ครั้งนะฮะมาที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับผม ตัว วนกลับตัวนี้นะครับผมอันนี้คือการเปิดการใช้งานรถนะครับรถก็จะสามารถสตาร์ทได้นะครับเราต้องเช็คขาตั้งนะครับว่าขาตั้งขึ้นหรือยังนะครับ2บีบเบรกนะครับแล้วก็กดสตาร์ท อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ติดปกติแล้วนะครับผม ต่อไปนะถ้าเรา หมุนไปด้านซ้าย1ทีนะครับมาที่ตัวกากบาทตรงนี้ก็คือการดับเครื่องนะครับผม และทีนี้นะครับ เราหมุน ข้างขวา1ครั้งก็คือการเปิดรถเนาะถ้าเราหมุนไปอีกรอบนึงนะครับ หมุนขวาสุดเนี่ยจะเป็นการเปิดถังน้ำมันนะครับผมเป็นฝาปิดนะแล้วก็ต้องเปิดฝาถังน้ำมันเพื่อเติมน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าเราเติมน้ำมันปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ปิดฝาครอบตรงนี้ครับดันเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม ปิดรถนะครับผมแล้ว ถ้าเราหมุนซ้ายล่ะนะครับโดยที่เราไม่กดลงไปนะครับผมเราแค่หมุนซ้ายนะ มันจะเป็นการเปิดเบาะรถของเรานะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นเบาะใหม่นะครับผม นี่เบาะใหม่จะมีแค่รูใหญ่รูเดียวนะครับ ก็ปิดเบาะกดเข้าไปนิดนึงนะครับพอเราปิดเบาะแล้วนะครับผม ทีนี้เหลืออะไรอีกนะครับผมนั่นก็คือการล็อกคอนั่นเองนะครับผมล็อกคอเราทำยังไงนะครับเห็นลูกค้าหลายท่านเนี่ยประสบปัญหานะครับรับรถไปแล้วนะครับล็อกคอกันไม่ได้นะครับผม วิธีนะครับผมทำตามผมเลยนะครับให้เราเนี่ย หักคอรถไปด้านซ้ายสุดเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่เบ้ากุญแจ กดลงไปนะครับแล้วก็หมุนซ้าย เพียงเท่านี้เองนะครับรถก็จะล็อกคอให้เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม นี่ไม่สามารถ หักขวาได้นะครับผม แล้วถ้าเราจะปลดล็อกล่ะทำยังไงปลดล็อกก็ไม่ยากเลยนะครับ ตอนนี้รถอยู่ในตำแหน่งหักซ้ายนะครับผม ไปที่เบ้ากุญแจกดลงไปรอไฟสัญญาณขึ้นหมุนขวา รถก็จะหักมาทางขวาได้ปกติเลย นี่ เท่านี้เองนะครับสำหรับการใช้งานตัวเบ้ากุญแจ Tuscany150 นะครับผม ลูกค้าที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็สามารถไปทำตามกันได้นะครับผมสำหรับท่านมือใหม่นะฮะอาจจะยังทำไม่ค่อย ชินเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปนะฮะเดี๋ยวเราจะชินกับตัวระบบกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ตัวสวิตช์ตัวนี้เนี่ยมันมี ฟังก์ชันนะครับผมก็คือเอาไว้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ เพราะว่าตัวรีโมทเนี่ยจะมีตัวกุญแจซ่อนอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงกุญแจก่อนนะครับ ตัวรีโมทเนี่ยจะมีกุญแจแบบนี้นะครับซ่อนอยู่จะใช้ในกรณีที่ ถ่านรีโมทตัวนี้เนี่ยมันหมดนะครับผมไม่สามารถปลดล็อกรถได้นะครับเราก็จะสามารถใช้กุญแจตัวนี้ในการใช้รถได้นั่นเองนะครับโดยการเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็บิดเนี่ยก็จะเปิดได้ปกตินะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้เสร็จนะครับก็อย่าลืมปิดฝามันด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานตัว เบ้ากุญแจ Tuscany150 นะครับผมที่จริงถามว่าเราจะสามารถหมุนเลยได้ไหมโดยที่เราไม่ต้องกดก็ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะเดี๋ยวมันจะพังไวนะครับผม บิดอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับผม แต่ผมอยากจะแนะนำให้กดลงไปก่อนให้ไฟสัญญาณมันตอบรับอย่างนี้ก่อนเราค่อยหมุนนะครับ ประมาณนี้นะครับสามารถไป ทำตามกันได้นะครับ